ครับก็สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับอาสุหมองสุบอนเด้อนะครับสวัสดีนะครับยาม แรงๆนี่นะครับ แอดกะถ่ายคลิปตอนแรกนะครับท่านผู้ชมเนาะ อ่ะเป็นจังไดแน่นอนนะครับแอดกะ ได้ เลขนะครับ เลขที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นงวดที่ผ่านมา เอ่อแอด ใส่ชื่อคำว่า เลขลับวงในนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้แหละครับ เพิ่นว่าเลขลับนะครับวงในนะครับ แอดได้มาเนาะ นะครับหลายคนก็สิสงสัยได้สิถามแอดนะครับได้มาได้ไสละแอด <laughs> โอ้ยตามภาษาเนาะแอดกับคนหาเลขนะครับท่านผู้ชมเนาะ เอ่อหาไปทั่วละครับอืมตัวนี้นะครับ <coughs> ท่าน เอฟ ซี ของแอดนะครับได้ส่งมานะครับเพื่อแบ่งปันเนาะ นะครับแบ่งปันกับให้กับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นว่าเลขลับวงในนะครับแต่ว่าความเป็นมาเป็นไปนี่แอดก็บ่ได้ถามดอก อืมว่าเพิ่นได้มาจังใดนะครับ แอดก็มีหน้าที่นะครับได้มาแล้วก็สิแบ่งปันกับพี่น้อง นะครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกๆท่านเนาะที่เข้ามานะครับหลายท่านก็ว่าแอดได้มาหรือยังนะครับ อืมแอดก็ถามไปเนาะมื้อนี้เพิ่นส่งมาให้นะครับแอดก็ฟ้าวนะครับฟ้าวมาเฮ็ดคลิปเนาะ นะครับเพิ่นก็เอ่อ จริงๆเพิ่นเป็นเอื้อยนะครับอืม เพิ่นเพิ่นเป็นเอื้อยใจดีนะครับอีกท่านหนึ่งเนาะนะครับก็ คุยกันทางไลน์อยู่นะครับท่านผู้ชมนะเอ่อเพิ่นก็บ่ได้ เอ่อบ่หวงนะครับเพิ่นอยากให้แอดนะครับมาแบ่งปันนะครับให้กับท่านผู้ชม เพิ่นก็บ่ได้เรียกร้องอิหยังจากแอดดอกอืม <laughs> เนาะนะครับแอดก็บ่ได้เรียกหยังจากท่านผู้ชมนะครับเพียงแต่ว่าถ้าท่านถือนะครับก็ท่านก็เอาเงินที่ได้นะครับไป เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะครับเพื่อสร้างบารมีให้กับเจ้าของ เออมันจะได้มีเงินเข้ามาอีกเนาะนะครับ ก่อนที่สิเป็นผู้รับท่านต้องเป็นผู้ให้ ก่อนนะครับเนาะ นะครับไอ้นี่ก็ขอบคุณนะครับทั้งทั้งเอื่อยเนาะที่ เมตตาแอดเนาะนะครับได้ส่งนะครับตัวเลขตรงนี้มานะครับนี่เป็นงวดที่สองแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ เออนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อนะครับให้กำลังใจแอดนำแน่ นะครับเพราะว่าผู้หนึ่งนี่ก็กดติดตามได้หลายช่องนะนะ <laughs> ฝากช่องน้อยๆนะครับบ่าวที่นะครับผู้ขี้หายไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ชมนำแน่นะครับอืม นะครับสงสารนะเนาะ <laughs> เอ่อ ซื้อซองว่าบ่าวซื้อๆดอกหน้าตาก็เฒ่าแล้วละอืมสร้างมันเนาะนะครับขอให้เจเลขมันเข้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เอ่อกดติดตามให้กำลังใจแอดน้ำแน่กดไลค์กดแชร์นะครับถ้า คิดว่าตัวเลขนี่นะครับสิเป็นประโยชน์กับผู้อื่น นะครับมันอาจสิเอ่อเป็นตัวเลขที่เข้านะครับอย่างงวดที่ผ่านมา อ่าเพื่อนไหมานะครับหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด โอ้ล่างนะครับเพิ่นเน้นคำว่าล่างนํนะครับท่านผู้ชมเนาะไอ้เลขบนเพิ่นไหมานะครับเก้าหนึ่งศูนย์หกสอง บอเข่านะครับหกสี่กับบอเข่า ลักเก่านี่มาอยู่นะครับอืมแล้วก็สิมีล่างเพิ่นก็สิมีสองห้าสองหกสองเจ็ดนะครับสี่ห้าหางเนาะ นะครับอืมเข่าตัวแรกเลยหนึ่งห้าเนาะนะครับ หลายท่านก็โชคดีโชคหมันนำเหล็กอันนี้เพิ่น นะครับแอดนำเสนอตรงนี้เรียนท่านผู้ชมตรงๆนะครับว่าแอดกับบ่บ่ฮู้นะครับว่าเลขตัวนี้ สิเป็น อ่าได้มาจังไดนะครับแอดบ่ฮู้ที่มาที่ไปแต่แอดฮู้ว่าแอดได้มาจากไส นะครับอืมเพิ่นก็บ่บอกแอดนำเนาะว่าเพิ่นได้มามาแต่มาได้จังไดนะครับเลขตัวนี้แม่นเลขสูตรเลขหยังบ่แอดบ่ฮู้นะครับแอดก็มีหน้าที่นำเสนอเพื่อให้เป็นแนวทางนะครับกับพี่กับน้องเฮา นะครับโศกหมานแล้วจังไดก็จะลืมนะครับเอาเงินไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานบริจาคหยังก็เรื่องของพี่น้องเนาะ เออไอ้นี่ก็ฝากไว้เนาะนะครับเอื้อยเพิ่นว่าสั้นนะเอื้อยเพิ่นก็เป็นคนใจดีนะครับเป็นคนมี จิตใจที่เป็นกุศลเนาะนะครับเว้านัวหัวม่วน นะครับเว้าถือข้อกับแอดได้ <laughs> จังไดมาเนาะนะครับเพิ่นก็ฝากมานะครับท่านผู้ชมเนาะ ไอ้นี่ก็เป็นตัวเลขนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับเบิ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมก็อย่าว่าเอาเสื้อแอดเนาะงวดที่แล้วมันอาจสิเข้า อ่าอีกจังหน่อย นะครับมันอาจสิบ่เข้าก็ได้นะครับ เบิ่งแล้วฟังแล้ว ใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณของท่าน นะครับพิจารณาพิจารณาซ่อม นะครับเพราะว่าเงินเป็นเป็นเงินท่านนะครับบ่แม่นเงินแอดเด้ <laughs> ซื้อไปแล้วมันถือก็ดีใจนำนะครับแอดเนาะเอ่อตามภาษาแอดที่เฮ็ดหาเลขนะครับในเมื่อว่าหามาแล้วเลขมันเข้าแอดก็ดีใจนำถ้ามันผิดมาเลยท่านผู้ชมแอดบ่ได้เสียเงินนำเด้ <laughs> เรียนตรงๆว่าแอดนี่หาอย่างเดียวเอ่อแอดซื้อบ่เลข ซื้อครับแอดซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับแอดไม่ได้ซื้อเอ่ออย่างอื่นเนาะ นะครับฉะนั้นก็แอดก็ เอ่อไปหลายหม่อง นะครับไปหลายหม่องสิ่งที่ตามมาก็คือหลายเลข แอดไปแต่จดบ่ฮู้คือกันว่าเลขมันสิออกตัวใดจักสิซื้อตัวใดงงเจ้าของ <laughs> ฉะนั้นก็ฝากท่านผู้ชมเนาะซุมื้อนะครับช่อง YouTube เอ่อมีหลากหลายให้ท่านเอ่อ เลือกเบิ่งเนาะนะครับเบิ่งแล้วนะครับก็อย่าตามเมิดเด้อ เงินในกระเป๋าบ่เหลือเด้อ เออค่าผงชูรสค่าน้ำปลาน่ะเบิ่งแน่ <laughs> เนาะท่านผู้ชมเนาะเวลามันถือมาแอดก็ดีใจนำถ้ามันบ่ถือแอดบ่ได้เหมือนเงินนำเด้ เออนะครับเว้าซื่อๆนี่แหละ อ่าฮะ นะครับอืม เล่นแบบมีสตินะครับสตังค์มันจังสิมานะครับถ้า เบิ่งตัวใดก็มักตัวนั้นไปนี่ก็โอ้ นะครับ อยากอยากนำท่านผู้ชมเนาะอยากนำอีหลี นะครับเลขหลายมองนะครับอยากสิเตือนเตือนไว้ว่า ถ้าสิตามเบิ่งสถิติเบิ่งภูมิหลังเพิ่นนำแน่ เออเลขเพิ่นเคยเข้าบ่เออ แม่นบ่ครับอ่าเลขบ่เคยเข้านะครับมันก็บ่เข้าเลย เอออย่างเจ้าแม่ตะเคียนจังซี่นี่อย่างเข้าก็สามงวดติด งวดที่สี่งวดที่ห้านี่เริ่มสิห่างเลย แม่นบ่ครับท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งเด้อ นะครับอืมบ่องที่ดังๆมานี่บ่เกินห้างวดนะครับ นะครับอย่างมากในห้างวดนะครับท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งนะครับตามที่แอดเอ่อเฮ็ดช่องมาเนาะนะครับอืมสามโตนี่อย่าไปหาหวังหลาย เออได้สามโตมานี่ตัดเลนสองโตน้ำแน่เดี๋ยวตับสิแตก <laughs> เออว่านัวหัวมวนกับพี่กับน้องเฮาเนาะอย่าอย่าซีเรียสกับแอดเนาะ เออนะครับแอดก็หาหลายหม่องหลายเลขนั่นแหละครับ นี่นะครับ งวดวันที่หนึ่งนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์เนาะ เออนะครับนี่เลขเพิ่นงามได้นี่ เพิ่นก็ให้มาซ้ำนี่นะครับท่านผู้ชมเนาะเออข้างบนเพิ่นนี่ ถ้าสิให้แอดแยก แอดก็สิว่าหนึ่งสี่ห้า กับเก้าศูนย์ เลขศูนย์นี่หูซิกสิบแปลกๆนะครับท่านผู้ชม <laughs> เป็นอย่างจังว่าแปลกท่านผู้ชมเบิ่งดีๆเด้อ มันมันสิมีกลมๆอยู่นะครับซ่อนซ่อนกันนะครับเพิ่นเขียนอย่างใดแอดบ่มั่นใจเนาะ แต่ล่างล่างนี่สิสี่หางนะครับท่านผู้ชม อืมล่างนี่เพิ่นมัก มาหลักเจ็ดกับหลักแปดบ่ อืม นะครับ ก็สิมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งไปใส่เนาะ <laughs> นะครับเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสาม นะครับหลักเจ็ดเพิ่นเนาะ แปดกับสิบแปดศูนย์แปดสองแปดสาม อืม เออนี่นะครับท่านผู้ชมนี่เมื่อคืนนี่ ว่าวฮอดแปดสองเด้อ โอ้แอดนี่นอนนอนฝันนะครับ แอดไปหาเลขหลายแล้วละเมอเลยมัน ฝันเกี่ยวกับตัวเลขนะเมื่อคืนนี่ไหม เออนี่เพิ่งเพิ่งจะมาคิดได้เห็นเลขแปดสองนะครับท่านผู้ชม เอ๊แปลกนะ เมื่อคืนเมื่อวานแอดไปเนิ่นสี่ร้อยนะครับมันก็เว้าพื้นเรื่องได้ตัวเลขหลายบ่ แต่มันก็บ่ได้อยู่กับเนิ่นสี่ร้อยได้แปดสองนี่เนาะ แต่แอดฝันเห็นเกี่ยวกับเลขแปดสองไหม จังไหนเนาะ <laughs> โอ้ หรือสิมักเป็นการส่วนตัวบ่เมื่อคืนนี่แอดว่าแอดสิบอกให้เป็น ห้าน้อยบ่ในในคลิปแอดก็ลืมเว้าไหมแอดเพิ่งจะมาเห็นแปดสอง แอดกำลังคิดได้เนาะ เมื่อคืนนี่แอดฝันเห็นเลขแปดสองไหม มันสิมาอีหลีบ่แปดสอง ถ้าว่ามาแปดสาม แปดสามนี่ก็สิไปตรงกับเลขวัดป่าพุทธอุทยานเนาะท่านผู้ชมเนาะ ที่แอดไปเนาะ เอ่อเป็นหลางส่งนะครับที่งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้สามสี่หก กับหนึ่งห้า นะครับงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เอ่องวดนี้แหละครับงวดซีฮอดนี่ เพิ่นได้ศูนย์ห้าสาม นะครับเลขสามตัวแล้วก็สองตัวก็ได้แปดสามนี่เข้ากันสองหม่องแล้วนะในในคลิปของช่องแอดนะครับเออหรือสีมาบอ นะครับแปดสองแปดสามนะครับอืมแอดแอดแอดเห็นแปดสองแอด กำลังคิดได้เนาะเออเมื่อคืนเนี่ยแอดฝันเห็นเกี่ยวกับแปดสอง นะครับจัดสบอจัดสบอ <laughs> เนาะท่านผู้ชมเนาะครับนี่ก็เป็นคลิปนะครับที่แอดได้รับจากเอื่อยเพิ่นเนาะ นะครับท่านผู้ชมบ่ต้องถามนะครับว่าเอ่อเพิ่นได้มาจังใดเนาะแอดก็บ่ฮู้ <laughs> เว้าง่ายตอบง่ายเด้เนาะเออ แต่ว่างวดที่ผ่านมามันเข้าว่ะเออนี่งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ นะครับเพิ่นว่าเลขวงในแอดก็บ่ฮู้วงในแบบไหน นะครับอืม นะครับก็เลยเอ่อเอาเอามาฝากพี่ฝากน้องเฮานะครับหลายท่านก็ถามหาแอดได้มาหรือยัง นะครับฟ้าวเลยครับท่านผู้ชมได้มาแล้วฟ้าวนะครับเฮ็ดคลิปเลยนะครับเนาะโอ้ยขอให้เขาเด้อสาธุเอ่องวดนี้เนาะนะครับพี่น้องเฮาสิได้ลืมตาอาปากได้น้ำเขาแน่เนาะนะครับอืมหลายท่านหลายคนก็จมเลยเด้ เออซื้อเลขจังได๋บ่เคยถือจักเทื่อว่าซั่น <coughs> ขออภัยครับท่านผู้ชมเนาะอืมเว้าเสียงดังโพดผู้เดียวก็ได้ นะครับบ่มีไผญาติเว้าดอกอืมนะครับครับสำหรับเลขวงในนี่นะครับแอดไดมานะครับเจ้าของเพิ่นก็ว่าเอ่อให้แอดมาแบ่งปันเนาะให้กับพี่กับน้องเฮาเพื่อให้เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชม เอ่อเล่นการเล่น แบบมีสติเด้อนะครับอืม นะครับสามตัวในกสิหนึ่งสี่ห้ากับเก้าศูนย์ อืม ล่างนะครับสองตัวนะครับไหมาเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสาม แล้วก็แปดศูนย์แปดสองแปดสามนะครับ ครับนะครับสำหรับเลขลับวงในนี่นะครับขอบคุณเจ้าของเลขเด้อนะครับที่อนุญาตให้แอดได้แบ่งปันกับพี่กับน้องเฮา ถ้ามันเข้าอีกงวดนี้เนาะนะครับก็สิเป็นบุญวาสนาน้ำกันนั่นแหละเอออาจสิดวงสมพงษ์กันกับท่านผู้ชมก็ได้เนาะนะครับอืมนะครับครับก่อนถ่ายสุดสุดท้ายนี่นะครับอำนวยอวยพรนะครับให้กับทุกท่านนะครับโชคดีโชคหมานเด้อในงวดวัน ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี่นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีเฮงเฮงรวยรวยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับทุกท่านดูเบิ่งแย่งสุขภาพเจ้าของนำนะครับ พอกันในคลิปหน้าครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ